สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบานบุรีมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีเหลือง 2 เส้น สีขาว 2 เส้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง 2 ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเรียงริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ ให้เสมอกันค่ะแล้ววัดให้ได้นะคะ ความยาวที่9เซนติเมตรครึ่งค่ะ เสร็จแล้วพับลงไปเลยนะคะ นี่ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 2 ค่ะ สลับสีกันนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางค่ะ ของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ทะลุออกขวามือนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดึงลงมาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็เส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้ลงมานะคะ เส้นที่อยู่ทางซ้ายพับไปทางขวาค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วจับตั้งฐานริบบิ้นค่ะ ขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ เส้นที่เราทำ เอาเส้นสีขาวเนี้ยหลบมาข้างในค่ะ นี่ข้างในนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะของกรวยสีเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะที่อยู่ด้านบนสุด เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่นะคะ เอาเส้นสีเหลืองเนี้ยเข้ามาด้านในนะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เนี่ยค่ะ สอดลงไปนะคะที่กรวยสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำนะคะ ก็คือเส้นสีขาวค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ตรงกรวยสีเหลืองนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง เส้นสุดท้ายค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ เสร็จแล้วพับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่กรวยสีขาวค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงออกมา ดึงลงมาให้กระชับเลยนะคะ ทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมานะคะ ทางขวามือค่ะ เนี่ยค่ะ พาดเฉียงลงมานะคะ ทางขวามือค่ะ แล้วเราก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงกรวยสีเหลือง ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง นี่นะคะ ปลายริบบิ้น เราก็จะดึงไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงให้กระชับทีเดียวนะคะ พร้อมกันทั้งหมด 4 เส้น เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีขาว เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมานะคะ ขวามือค่ะ อยู่ด้านล่างเส้นสีเหลืองนะคะ พาดเฉียงลงมาขวามือ เราก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่กรวยสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกทีนึงนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่ชี้อยู่ด้านบนค่ะ จับพาดเฉียงริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ แล้วเราก็ต้องฐานริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่กรวยสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงมาทางขวามือค่ะ แล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะ ตั้งฐานขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกหรือว่ากรวยสีขาวค่ะ สอดด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ สอดด้านบนของเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี้นะคะ ดึงออกมา ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงไล่กันไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ